ก็รู้สึกสดชื่นครับ แล้วก็ รู้สึกมันทำความสะอาดได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกฟันเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ
สดชื่นนะครับ แล้วก็คือโดยส่วนตัวครับเป็นคนที่ฟอกสีฟันด้วย เพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ยาสีฟันที่ลดอาการเสียวฟัน มีการระงับกลิ่นปากได้ดีมากครับเพราะว่าใช้ตอนกลางคืนแล้วเราก็ต้องหลับประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ยังมีกลิ่นปากที่สดชื่นอยู่ครับ
พอใช้ครั้งแรกแล้วแบบรู้สึกถึงความแตกต่างก็คือ ซึ่งเหมือนช่วยลดแบคทีเรีย แล้วก็ลดกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าลดได้จริง ๆนะคะ
ผมก็รู้สึกว่าสดชื่นครับ พอแปรงเสร็จตื่นนอนขึ้นมาก็ยังรู้สึก สดชื่นอยู่ไม่เหมือนกับบางทีที่ ไม่ได้ใช้ตื่นมาก็จะรู้สึกว่าน้ำลายบูดประมาณนี้
สารสกัดใบฝรั่งฟลูออไรด์เกลือ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็เลือกใช้แบบส่วนแบบยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์อะครับ
ยาสีฟันตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับยุคนี้มากๆเลยอย่างหนูตัวหนูก็สนใจเรื่องพวกของธรรมชาติ เช่น ใบฝรั่งกานพลูอย่างเงี้ยค่ะ ดีกว่าการใช้สารเคมี
แล้วก็ชอบที่มีกานพลูด้วยครับ ช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก
อย่างแรกก็ดูว่าคุณสมบัติที่เขาโฆษณาออกมาว่า มันเป็นยังไงแบบอย่างสะอาด 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูฟลูออไรด์ครับเป็นหลัก
อย่างแรกก็คือสำคัญเลยก็คือฟลูออไรด์ค่ะ ว่ามีฟลูออไรด์ไหม แล้วก็แพ็กเกจค่ะความน่าใช้ค่ะ
ปกติก็จะดูข้างกล่องแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีฟลูออไรด์หรือเปล่า แล้วก็ดูพวก แบบคุณภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อค่ะ
ไม่มีสารเคมีตกค้างครับเพราะว่าปัจจุบันก็อาจจะมีบางยี่ห้อครับอาจจะใช้ยาสีฟันคือส่วนใหญ่เป็นสารเคมี ซึ่งอาจจะปลอดภัยในการแปรงครับแต่ถ้าเกิดว่า อาจจะเผลอกลืนเข้าไปหรือว่าตกค้างในร่างกายก็เป็นอันตรายได้ครับ อันนี้คือจะอุ่นใจมาก
แต่นี่คือเนื้อเข้มข้นค่อนข้างจับตัวเป็นก้อนคือรู้สึกถึง texture ของมีอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วใช้แล้วรู้สึกสะอาดเลยตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกสดชื่นเลยค่ะ แตกต่างมาก
ทำความสะอาดได้ทั่วถึงแล้วก็แบบไม่เป็นสารเคมีตกค้างน่าจะดีกว่า
ผมคิดว่าสมุนไพรเนี่ยมันเหมือนเป็นของจากธรรมชาตินะครับ มันไม่มีผลเสียต่อร่างกาย
แล้วก็ที่มั่นใจอีกก็คือ เป็นยาสีฟันที่ทำมาจากสมุนไพรก็คือปลอดภัย 100% นะครับ
ค่ะก็ปกติบ้านอยู่ลาดพร้าวก็เลยจะซื้อแถวแถวฟู้ดแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ก็แฟมิลี่มาร์ทใกล้ๆบ้านค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็ซื้อที่7-Eleven Terminal 21ในอิน
ครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ซื้อประจำก็มีสยามพารากอนครับ
เท่าที่ซื้อนะครับก็คือซื้อที่ Lazada ครับเป็น เว็บไซต์ขายของออนไลน์ครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Ensogo ครับ